สวัสดีครับ ผมชื่อต้นนะครับ อายุ สามสิบเจ็ด ปีครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวชีวิตตัวเองที่ผ่านมานะครับ ในปีนี้นะครับ ก่อนจะปีใหม่ คือผมเป็นเซลล์ขายรถยี่ห้อหนึ่งแล้วกันนะครับ แห่งหนึ่ง เชื่อไหมครับว่าคือปีที่ผ่านมาเนี้ย คือผมขายรถไม่ได้เลยนะครับ ก็มีจองแต่ว่าไฟแนนซ์ไม่ผ่านเลยสักคันครับ แล้วก็ยอดจองน้อยด้วยครับ ปีนี้ ก็เลยจะมาอัดคลิปเป็นบันทึกชีวิตตัวเองไว้ ภายในปีนี้นะครับ เรื่องการทำงานนะครับ เรื่องแรกก็ไม่ประสบความสำเร็จเลยครับ ไม่เป็นอย่างที่เราหวังไว้ ก็ส่วนปีหน้าเดี๋ยวค่อยวางแผน แผนกันอีกทีนะครับ ว่าจะเอายังไง แต่ว่าจะตั้งใจทำให้ดีขึ้นนะครับ ก็จะพยายามทำคอนเทนต์เพิ่มเพื่อเป็นหารายได้เพิ่มนะครับ แต่ต้องคิดก่อนนะว่าถ่ายอะไรดีนะครับ ยังคิดไม่ออกเหมือนกัน แต่ว่าจะทำเอ่อเรื่องทั่วๆไปก่อนนะครับ ในชีวิตประจำวันของของผมนะครับ ก็จะถ่ายไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็ส่วนเรื่องการทำงานก็ผ่านไปแล้ว ส่วนเรื่องการใช้ชีวิตก็ ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันครับ รุ่มๆดอนๆนะครับ คือผมเนี่ย มีบ้านมีรถ คือไม่ต้องผ่อนนะครับ คือเป็นเป็นก็คือเป็นโชคดีของผมนี่แหละ ก็คือว่าน้าทางบ้านผมอ่ะ เขาก็ให้ที่ดินให้บ้านให้รถ แล้วก็ผมก็มาต่อเติมเอาอีกทีนึงครับ ทางด้านล่าง ก็ส่วนตรงนี้ก็ถือว่า ไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับ แต่เรื่องรถเนี่ย คือปีนี้ผมซ่อมไปสามรอบแล้ว เป็นรถค่อนข้างเก่าปี สองพันสิบ นะครับ ก็คือผมซ่อมปีนี้นะ เฉพาะปีนี้ก็หมดไปประมาณเกือบครึ่งแสนนะครับ ก็จะเป็นรถ เอส ยู วี เป็นรุ่น ราคามันประมาณเกือบสองล้านครับ อะไรมันก็จะแพงตามราคารถนั่นแหละ ก็คือว่ามันไม่ได้สมมติรถเราเป็นรถมือสองใช่ไหม แต่ว่าเราซื้อมาเนี่ย มือสองก็จริง แต่ว่าอะไรอ่ะ ที่ว่าต้องเปลี่ยนต้องซ่อมอะครับ มันไม่ได้ไม่ได้ เอ่อ ถูกเหมือนราคาที่เราซื้อรถมือสองก็คือมันอิงจากราคามือหนึ่งนั่นแหละ ก็เลยอะไรมันก็เลยแพง แต่ทีเนี้ยผมไปซ่อมมาแล้ว ไอ้เครื่องช่างเขาบอกว่าเครื่องซีลมันรั่วใช่ไหม ทีเนี้ยผมซ่อมแล้วทีนี้มันไม่จบ มันก็ยังรั่วอยู่ ก็โดนไปสามประมาณ สามสิบเค ครับ สามหมื่นอ่ะ อ่า แต่ทีนี้แอร์มีปัญหาอีก ตอนแรกก็เขาบอกว่าอะไรนะ ที่ซ่อมครั้งแรกก็คือว่า อะไรสักอย่างอ่ะสามพันอ่ะ ผมก็ไปซ่อมมาแล้ว หลังจากนั้นก็ไม่ไม่ถึงเดือนก็เขาบอกว่าตู้แอร์รั่ว ตู้แอร์รั่ว <coughs> หน้าหลังเลย <coughs> ด้านหน้าครับ แต่เขาแนะนำให้ให้ทางทำทั้งระบบเลย ข้างหน้าข้างหลัง รถผมมันมีแอร์ แอร์ข้างหน้าข้างหลังสองตอนใช่ไหม ก็ ประมาณนี้ ผมก็สอบถามราคาไปก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สิบห้าเค ประมาณนี้ครับ แต่ผมยังไม่ได้ซ่อม ก็ตัดสินใจอยู่ และยางผมก็เปลี่ยนมา มันก็ได้ได้เวลาที่จะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนยางแล้ว คือระยะการใช้งานเนี่ย ตอนนี้คือดอกยางผมมาคือเหมือนเหมือน ฟรีดาวเลยครับ ไม่มีดอกครับผม อันนี้เล่นเล่นมุกนะ ก็คือว่าเหมือนมันมันจะโลดอยู่แล้วครับ ยางหน้าคู่หน้า ก็ประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วแหละที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่มันก็ยังใช้ได้อยู่แหละ อ่ะก็ เรื่องยางก็จบไป ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ยาง ค่อนข้างแบบหนักมาก ส่วนเอ่อเรื่องต่อไปที่จะพูดก็คือ เรื่องการใช้ชีวิตความรักอะไรก็ปกติครับ ก็มีทะเลาะกันบ้างแต่ว่าไม่ไม่ส่วนเรื่องความรักก็มีทะเลาะกันบ้างแต่ว่าไม่ได้อะไรหนักหนาอะไรครับ ก็คุยกันได้ก็ต้องมีกันบ้างนะครับเรื่อง แฟนอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็ เรื่อง สมุดรายรับรายจ่ายภายในปีหน้าเนี่ยครับผมก็ต้องลิสต์รายการ สมุดรายรับรายจ่ายครับผมว่าเราจะใช้อะไรไปบ้างผมก็จะเริ่มแบบ ไม่ใช้มั่วซั่วแล้วครับเรื่องเงินเพราะว่า ตอนนี้ผมก็มีที่ต้องผ่อนนะครับ เพิ่งไปซื้อโทรศัพท์ใหม่มา อ่าก็ผ่อน แล้วผมก็ลองมาเขียนดู รายรับเราเท่านี้ผ่อนเท่านี้ค่าน้ำค่าไฟนู่นนี่นั่น ค่าน้ำมันรถอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ลิสต์ออกมาเป็นรายการก็ คือเงินเดือนอ่ะมันก็ ค่อนข้างตึงอะครับ ตึงมาก แต่เราก็ต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีครับ เพื่อการวางแผนที่ดี ต้นปีเราจะได้ วางแผนการเงินได้ถูกต้องนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองตั้งใจดู ครับผม อันนี้ก็มาอัดคลิปเป็นครั้งแรกครับพูดติดติดติดขัดขัดนิดนึงครับผม เอ่อ ก็ปีหน้าก็หวังว่า จะเป็นปีที่ดีของใครหลายๆคนนะครับ ส่วนของผมก็จะต้อง ตั้งใจทำงานให้มากกว่านี้นะครับ ตั้งใจให้มากขึ้น แล้วก็ เพิ่งได้โทรศัพท์ใหม่มา ผมก็ต้องหาคอนเทนต์ทำเพื่อสร้างรายได้เสริมนะครับ ตอนนี้ผมมีรายรายได้ทางเดียวนะครับ ก็คือว่า จากการเป็นเซลล์นี่แหละครับ แล้วก็มีมีรายรับเงินเดือน ถ้าเราขาย ถ้าเราเป็นเซลล์แล้วเราขาย ไม่ได้อะครับ ก็คือว่าได้แค่เงินเดือนอย่างเดียว มันก็ไม่พอค่าใช้จ่ายครับผม เพราะว่า มันก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากมายครับ แค่เงินเดือน เราต้อง ถ้าเราขายได้เราก็จะได้ค่าคอม ใช่ไหมครับ เราก็ต้องตั้งใจให้ขายให้ได้มากๆ มากขึ้น แต่ปีนี้ผมรู้สึกว่ามันมันแย่มากเลยครับสำหรับผมก็ เราก็ทำตาม process ทุกอย่างเหมือนว่า ความรู้สึกผมก็คือเหมือนว่ามันไม่ผ่าน เคสมันไม่ผ่านไฟแนนซ์มันตึงมากเลยครับ แล้วก็เรื่องที่ว่าออกข่าวผมก็ติดตามเรื่อง คืนรถอะไรเงี้ยมันก็เยอะครับสำหรับปีนี้นะครับ ก็คือว่ารถยึดนี่เยอะมากเลยครับ จากที่เห็นที่ตามข่าวเรื่อง รถมือสองอะไรเงี้ยครับ เรื่องไฟแนนซ์อะไรเงี้ย ก็ ปีนี้ก็เป็นปีที่แย่อีกปีหนึ่ง แต่ว่าแต่ว่าผมก็ผ่านมาได้ แต่ปีหน้าผมก็ต้องตั้งใจให้มากกว่านี้ครับ แต่ผมก็ยังโชคดีกว่าใครหลายๆคนนะครับ ที่ว่า บ้านไม่ต้องผ่อนรถไม่ต้องผ่อน ก็ต้อง แต่เราก็ต้องตั้งใจให้มากกว่านี้ ก็คือว่าเราต้องผ่อนโทรศัพท์อีกสิบเดือนนี่แหละ ที่ว่าผมต้องต้องผ่านมันไปให้ได้ ที่ตั้งใจไว้นะครับ ส่วนที่เหลือก็ยังไม่มีอะไรครับ แค่มีแค่โทรศัพท์ หนึ่งเครื่องนะครับ ที่ต้องผ่อน แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆ ภายในบ้านก็มีค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต ประมาณนี้ครับ ค่ากินใช้ก็ จะประหยัดให้ที่สุดครับผม ก็พยายามจะใช้แบบให้ประหยัดที่สุด ก็หวังว่าปีใหม่นี้ทุกๆท่านจะมีความสุข ภายในปีภายในปีนี้ที่จะผ่านพ้นไปนะครับ แต่ปีหน้าก็ขอให้สุขๆยิ่งๆขึ้นไปเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกท่านนะครับ ก็ สำหรับปีนี้ก็ ชีวิตผมก็ <laughs> ขอให้มันผ่านไปภายในปีนี้แล้วกันนะครับ ปีหน้าก็เริ่มใหม่ครับ รีเซ็ตตัวเองใหม่ก็ จะตั้งใจหา คอนเทนต์ทำแล้วก็ตั้งใจทำงานให้มากขึ้นครับ เพื่อ มีรายได้เพิ่มนะครับผม แย่จริงๆปีนี้ ส่วนเรื่องสุขภาพนะครับ ก็ผมเพิ่งจะมาเริ่มออกกำลังกายได้ประมาณปี กว่าๆนะครับ เกือบๆสองปีแล้ว คือเล่นตัว ลูกกลิ้งอะครับผม ก็ รู้สึกว่าร่างกาย แข็งแรงขึ้นมากเลยนะครับ สลับกับการเอ่อสควอตด้วยครับผม วันเว้นวันครับ ก็สลับกันทั้งสองอย่าง ก็อายุมากแล้วครับ ก็อะไหล่เริ่มหายากนะครับ ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึงครับผม ก็รู้สึกดีขึ้นครับ แล้วก็ เรื่อง ร่างกายความสะอาดก็ดูแลก็มีมาร์กหน้าด้วยครับ แล้วก็โฟมล้างหน้าอะไรก็ ดูแลตามสเต็ปไปสำหรับผู้ชายนะครับ สกินแคร์อะไรก็ใช้ ตามตลาดนี่แหละครับ ซื้อ ยี่สิบ บาท ครีมซองอะไรเงี้ย ใช้ ก็ ดีขึ้นครับ ผิวหน้าอะไรก็ดูสุขภาพดี แล้วก็สุขภาพร่างกายก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ อยากให้เพื่อนๆก็ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับผม ปีหน้าก็ขอให้ ตั้งใจ บอกตัวเองนะครับ อันนี้บอกตัวเอง สุขภาพร่างกายการงานการเงิน ต้องดีกว่านี้ครับ ปีนี้มันแย่จริงๆ <laughs> ยอมรับ ก็ ทางบ้านก็จะมีผมว่าเลี้ยง หมาไว้ สองสาม ตัวครับ เป็นเพื่อน คลายเหงา เป็นหมาบ้านๆนี่แหละครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ ไม่ใช่หมาพันธุ์นะ ก็คือว่า เป็นหมาแบบ หมา หมา บ้านๆนี่แหละครับ ไปขอเขามาเลี้ยงอะไรเงี้ย บางทีก็ มีตัวเมียมาติดก็ มีลูกหมาอะไรอย่างงี้ก็เอามาเลี้ยงครับ เลี้ยงง่ายๆครับ ไม่ต้องแบบไปดูแลมันเยอะ ก็ดีครับ แก้เครียดได้ดี แก้เหงาได้ดี เราจะคุยอะไรกับใครก็ไป ลูบๆหัวมันนั่นแหละ ครับ ประมาณนี้ครับผม สำหรับเรื่องสุขภาพร่างกายนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขมากๆนะครับ ในปีใหม่นี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ยังไงผม ต้นนะครับ ขอต้องลาไปก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับทุกท่าน ปีหน้าเริ่มใหม่ครับ สวัสดีครับ